อะไรกันคะเนี่ย ทำไมถึงมีแต่ใบกะเพราล่ะคะ
ก็คุณสั่งผัดกะเพรานี่คะ ไม่ได้สั่งผัดหมูสักหน่อย มันเรียกว่าอะไรนะคะ
ผัดกะเพรา
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ผัดกะเพรา มีแค่หน้าที่กิน แล้วยังจะมาเรื่องมากอีก กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไปร้านอื่นเนาะ
น้องดาววีคิดสมาย
ทานให้อร่อยนะคะ
โห เรื่องความอร่อยวาไม่ห่วงเลยค่ะ เพราะว่าแม่ค้าร้านนี้ทำอร่อยอยู่แล้ว ทั้งทำอร่อยแล้วก็ราคาถูกแบบนี้ ได้กำไรไหมคะเนี่ย
กำไรก็ได้อยู่บ้างค่ะ แต่กำไรที่ดีที่สุดก็คือการได้เห็นลูกค้ากินแล้วมีความสุข
แม่ค้าน่ารักแบบนี้ ขอให้ขายดีเรื่อยๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หืม ฟินเวอร์
หนึ่งจานหกสิบเก้าบาทจ้ะ
นี่ค่ะไม่ต้องทอน
อุ๊ย ไม่เป็นไรจ้ะ เอาแค่หกสิบเก้าบาทพอ นี่จ้ะตังทอน
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะแม่ค้า ได้ก็เยอะแถมอร่อยด้วย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เดี๋ยววันหลังฉันจะพาเพื่อนมากินเยอะๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เจ๊หมูกะเพราถาดที่หนึ่ง
อ้าวกีตาร์นั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้
ครับ
ไงไปไหนมาเนี่ย
ทำธุระมาดิเจ๊นี่แวะมาร้านเจ๊ก่อนเลยเนี่ยหิวข้าว
เอาเอากินไม่พอก็บอกเจ๊นะเดี๋ยวเจ๊ตักเพิ่มให้
อืมใจดีนะเนี่ยเจ๊ถึงว่าลูกค้าติดตึม
ใจดีอย่างเดียวไม่พอหรอกกีตาร์มันต้องรักษามาตรฐานด้วยถึงจะซื้อใจลูกค้าได้
ดีแล้วเจ๊ถ้าเจ๊ยึดคำนี้ไว้ได้นะผมว่ารวยอย่างเดียว
อืมเลยเชียร์
จริงดิ
ค่อยๆกินค่อยๆกินฮัลโหลแม่สวัสดีจ้ะช่วงนี้ที่ร้านดีเลยอาทิตย์นี้เลยเหรอจ๊ะแม่โหตั้งเดือนนึงเลยเหรองั้นหนูขอคิดก่อนได้ไหมว่าจะไปหรือไม่ไปคิดถึงแต่ช่วงนี้ร้านกำลังขายดีเลยนะสิได้เดี๋ยวหนูโทรหานะจ้ารักแม่จ้ะแค่นี้แหละ
คุณลูกหมูจะกลับต่างจังหวัดเหรอคะ
ใช่ค่ะจะกลับไปหาแม่น่ะ
แบบนี้วาก็คิดถึงกะเพราฝีมือคุณลูกหมูแย่เลยนะสิคะ
แล้วนี่คุณลูกหมูจะไปนานไหมคะเนี่ย
น่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะคะพอดีแกจะคุยเรื่องแบ่งที่แบ่งทางค่ะก็เลยกลับไปนานหน่อย
โห เดือนหนึ่งเลยเหรอคะหืม
แบบนี้พวกเราจะไปกินร้านไหนกันละเนี่ย
ฉันก็เสียดายเหมือนกันค่ะหยุดยาวขนาดนี้ฉันก็กลัวลูกค้าหาย
แต่ยังไงคุณลูกหมูก็รีบกลับมานะคะ พวกเรายังรอกินอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราไม่หนีหายไปไหนแน่นอน
ค่ะฉันขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ลูกหมู
อ้าวโยกมาได้ไงเนี่ยมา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 นั่งก่อนเร็วมานั่งก่อนเร็วเป็นไงบ้างไม่เจอกันตั้งนานลมอะไรหอบแกมาเนี่ย
เอ่อ คือ
ทำไมมีปัญหาอะไรหรอ
ฉันมีเรื่องให้ช่วยอะแก คือฉันเพิ่งโดนไล่ออกจากงาน ฉันทำงานพลาด ก็เลยไม่ได้เงินชดเชยเลยสักบาท ตอนนี้เงินติดตัวสักบาท ฉันยังไม่มีเลย วันนี้ทั้งวันก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยด้วย ฉันหิวจนไส้จะขาดเลยแหละลูกหมู
อ่ะงั้นแกเราอยู่ตรงนี้แป๊บนะ
เอ่อลูกหมู
อ่ะ นี่แกกินก่อนนะ
ฉันไม่มีเงินจ่ายแกนะลูกหมู
โอ้ย กินไปเถอะไม่ต้องจ่ายฉัน อืม ฉันให้แกกินฟรีเลยจานนี้ ถ้าไม่อิ่มก็บอก
อืม ขอบคุณนะลูกหมู
ค่อยๆกินค่อยๆกิน แล้วหลังจากนี้แกจะเอาไงต่อ
ก็คงต้องหางานเรื่อยๆแหละแก งานทุกวันนี้ก็หายากซะเหลือเกิน
อืม งั้นเอาแบบนี้ไหม อาทิตย์หน้าฉันต้องไปหาแม่ที่ต่างจังหวัด กว่าจะกลับก็เดือนหน้านู่น เดี๋ยวฉันจะสอนแกทำกะเพรา แล้วแกก็ขายแทนฉันตอนที่ฉันไม่อยู่ ส่วนพวกกำไร แกได้เท่าไหร่แกก็เก็บไว้ พอฉันกลับมา แกจะได้เอาเงินก้อนนี้ไปตั้งตัว
แกจะสอนฉันฟรีๆเลยเหรอ
อืม ก็ใช่นะสิ แกจะได้ไม่ต้องไปหางานข้างนอกทำ
โอเค โอเค ฉันตกลง ขอบคุณมากๆเลยนะลูกหมู ขอบคุณมากๆจริงๆนะ
อืม
ทำไมรสชาติกะเพราวันนี้มันออกเค็มๆไปหน่อยเหรอครับแม่ค้า
ค่ะ รสชาติมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ หรือลูกค้าจะไม่กินคะ ไปกินตะหลิวแทนไหม
นี่ผมบอกคุณด้วยความหวังดีนะครับ
หวังดงหวังดีอะไร ฉันไม่รับ ฉันรับแต่เงิน กินเสร็จแล้วก็จ่ายมา
อ่ะ นี่ครับ
ขอบใจ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะ
เจ๊หมูรับคนแบบนี้มาดูร้านแทนได้ยังไงเนี่ย
ขายไปตั้งหลายจานแล้วนะเนี่ยไหนเยลูกหมูบอกว่ากำไรเยอะไง ไม่เห็นจะได้อะไรเลย หมูก็แพง พริกก็แพง ไหนจะเครื่องปรุงอีก จะทำยังไงให้ได้กำไรเพิ่มดีนะ อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว
อะไรกันคะเนี่ย ทำไมถึงมีแต่ใบกะเพราล่ะคะ ไม่เห็นมีหมูเลย
ก็คุณสั่งผัดกะเพรานี่คะ ไม่ได้สั่งผัดหมูสักหน่อย มันเรียกว่าอะไรนะคะ
ผัดกะเพรา
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ผัดกะเพรา กินให้อร่อยนะคะ
อุตส่าห์จะมากินกะเพราอร่อยอร่อยแท้ๆ ได้กินผัดใบกะเพราซะงั้น แล้วแม่ค้าปากแบบนี้ ลูกค้าที่ไหนจะมาอีกรอบเนี่ย
นี่ค่ะ ผัดกะเพราถาดร้อนๆได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ เอ่อ ขอโทษนะคะ ทำไมมันไม่มีหมูเลยล่ะคะ
ต้องขอโทษเหมือนกันค่ะ พอดีว่าช่วงนี้ราคาหมูมันแพง ทางร้านตั้งราคา หกสิบเก้า บาทเนี่ย ได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคะ
แต่ว่าฉันเคยมากินก่อนหน้านี้ มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นี่คะ
ก็นั่นมันเมื่อก่อน แต่ว่าตอนนี้ร้านเราปรับเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ถ้าให้เยอะเหมือนตอนนั้น ร้านก็คงขาดทุนพอดี
ถ้าเป็นแบบนี้ฉันขอไม่กินดีกว่าค่ะ
ไม่กินก็ไม่กิน มีแค่หน้าที่กิน แล้วยังจะมาเรื่องมากอีก รู้จักไหมกำไรขาดทุนน่ะ ถ้าไม่มีส่วนมาคิดเนี่ย ก็ไม่ต้องพูด กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไปร้านอื่นเนาะ เรื่องมากจริง คนหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีลูกค้ามาสามวันแล้ว ผักกับหมูก็เริ่มเน่าแล้ว ไม่เห็นเหมือนตอนที่ยายลูกหมูอยู่เลย
อ้าวอยู่นี่นี่เอง เป็นยังไงบ้าง ขายดีไหม
ลูกหมู ทำไมกลับมาไวจังอะยังไม่ถึงเดือนเลยนี่
อ๋อ พอดีแม่ฉันใจดีน่ะ ก็เลยแบ่งที่ให้ก่อน ไม่มีอะไรมากหรอก คนแก่คิดถึงลูก แล้วเขาก็เข้าใจด้วยว่าฉันต้องทำมาหากิน ก็เลยให้กลับมาก่อนน่ะ แล้วสรุปเป็นยังไง ขายดีหรือเปล่า
ขายไม่ดีนะสิ ลูกค้าเขาติดใจฝีมือเธอ แล้วแอนตี้ฝีมือฉัน
อ้าว เป็นไปได้ยังไง ฉันก็บอกสูตรเธอไปหมดแล้วนี่ เธอได้ทำตามที่ฉันบอกหรือเปล่า
ทำสิทำ ฉันทำตามสูตรเธอทุกอย่างเลยด้วย สงสัยลูกค้าเขาไปกินร้านอื่นกันแล้วมั้ง
วันนั้นฉันไปกินกะเพราร้านคุณลูกหมูมา แม่ค้าใหม่ให้ใบกะเพรามาเต็มจานเลย
ฉันก็ได้เหมือนกันแล้วรสชาติก็ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมด้วยนะแล้วแม่ค้าหน้าก็ไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่
จริง ฉันก็โดนเหมือนกัน
ฉันว่ารอบหน้าฉันจะไม่ไปแล้ว
อ้าว คุณฝนคุณวา
คุณลูกหมูกลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ พอดีกลับก่อนกำหนดนะคะ นี่ก็ว่าจะไปซื้อของเข้าร้าน กลัวลูกค้าคิดถึงฝีมือ
คิดถึงมากเลยล่ะค่ะ
แม่ค้าคนใหม่ทำอาหารไม่ได้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ แถมบริการไม่ดีด้วย พวกฉันสองคนเพิ่งโดนมากับตัวเลย
อ้าว ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะ
ก็คุณสั่งผัดกะเพรานี่คะ ไม่ได้สั่งผัดหมูสักหน่อย มันเรียกว่าอะไรนะคะ
ผัดกะเพรา
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ผัดกะเพรา ไม่กินก็ไม่กิน มีแค่หน้าที่กิน แล้วยังจะมาเรื่องมากอีก รู้จักไหมกำไรขาดทุนน่ะ ถ้าไม่มีส่วนมาคิดเนี่ย ก็ไม่ต้องพูด
ต้องขอโทษพวกคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไถ่โทษ พวกคุณก็ไปกินข้าวที่ร้านฟรีได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราก็แค่บอกด้วยความหวังดี
จริงค่ะ พวกเรายังเชื่อในฝีมือของคุณลูกหมูนะคะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณลูกค้า หยก
เฮ้ย แอนตี้ฉันไปเถอะ คอยดูนะ ถ้าฉันรวยเมื่อไหร่ ฉันจะไม่เห็นหัวพวกมันเลย อ้าว ลูกหมู ไหนบอกว่าออกไปซื้อของไง ทำไมกลับมาไวจัง
ฉันรู้แล้วนะ ว่าทำไมลูกค้าถึงหายกันหมด
ทำไมล่ะ หรือว่ามีร้านอื่นเปิดแข่ง แต่เท่าที่ฉันดูก็ไม่น่ามีนะ
ร้านเปิดแข่งนะไม่มีหรอก มีแต่เธอนั่นแหละ
ฉัน ฉันทำไม
ก็ลูกค้ามาบอกฉันหมดแล้ว ว่าตอนที่ฉันไม่อยู่ เธอทำอะไรบ้าง
เออคือ เธอเชื่อที่ลูกค้าพูดจริงๆเหรอลูกหมู คือเขาอาจจะใส่ร้ายฉันก็ได้
พอเธอหยก ยอมรับความจริง แล้วเลิกโทษคนอื่นสักที
เธอหมายความว่ายังไงเหรอลูกหมู
แค่นี้เธอยังไม่ได้บทเรียนอีกเหรอ เลิกเถอะนะ นิสัยที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น เพราะถ้าเธอยังไม่เลิกทำนิสัยแบบนี้ ต่อให้เธอไปทำอะไรก็แล้วแต่ เธอไม่มีวันเจริญหรอก แล้วทุกวันนี้ที่เธอตกอับ ก็เพราะนิสัยของเธอแบบนี้นี่แหละที่เป็นต้นทุน
ฉันก็แค่จะทำให้มันได้กำไรเยอะขึ้น ฉันผิดตรงไหน
แค่ความคิดที่จะเอาเปรียบคนอื่น แค่นี้ก็ผิดแล้วโยก ปรับปรุงตัวตอนนี้ยังทันนะ หัดเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง แล้วชีวิตเธอมันจะดีขึ้นกว่านี้
มันก็จริงแบบที่เธอพูดนั่นแหละ ฉันขอโทษนะลูกหมู ต่อไปนี้ฉันจะไม่คิดเอาเปรียบใครอีกแล้ว
ไม่ต้องขอโทษฉันหรอก ที่ฉันบอกก็เพราะว่าฉันหวังดีกับเธอนะ
ตอนนี้ฉันรู้ตัวแล้ว ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะลูกหมู
อืม เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
อืม ฉันขอโทษจริงๆนะลูกหมู
ไม่เป็นไร มา ฉันไม่โกรธแกหรอก
ขอบใจนะ
ถ้าหนูมอบมาลัยนี้ให้กับใคร พ่อจะจัดงานแต่งงานให้ทันทีเลยลูก
ไม่
เดี๋ยวไปรับเลยลูก งามหน้าไหมล่ะท่านเจ้าสัว
เอาพวงมาลัยคืนมา เมื่อกี้มันคืออุบัติเหตุ
หนูออมเขาไม่มีทางไฟต่ำเลือกคนอย่างแกหรอกสงสัยมันจะเอาไข่ปิ้งมาเป็นสินสอดทองมันท่านเจ้าสัวละมั้ง <laughs>
คุณมากินไข่ปิ้งทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อเหรอครับ
ไม่เบื่อหรอก มันเป็นของโปรดฉันตั้งแต่เด็กๆน่ะ กินยังไงก็ไม่เบื่อ
โอ๊ย นวดให้มันเบาๆหน่อยไม่ได้เหรอขาฉันก็หักพอดี
ขอโทษค่ะ พอดีหนูเป็นแม่บ้านไม่ได้เป็นหมอนวดค่ะ
อย่ามายอกย้อนฉันนะ เดี๋ยวถ้าพี่ชายฉันได้เป็นลูกเขยของท่านเจ้าสัวเมื่อไหร่ฉันไล่เธอออกแน่ ขึ้นมานวดต้นคอให้ฉันดิ
ค่ะ เป็นอะไรคะคุณบีม หนูยังไม่ได้โดนตัวคุณบีมเลยนะคะ
ก็ดีนะที่ยังไม่โดนตัวฉันทำไมไม่ไปล้างมือก่อนก่อนที่จะมานวดต้นคอให้ฉัน
สร้อยฟ้า
คะ
ขึ้นไปตามคุณหนูลงมาไป บอกว่าฉันมีธุระด่วนจะคุยด้วย
ได้ค่ะ
นี่ท่านเจ้าสัวคะฉันไม่ได้ขู่นะคะตอนนี้นายใหญ่ไม่ค่อยโอเคกับโรงแรมนี้ ทางที่ดีเราควรผูกไมตรีกันไว้ดีกว่าค่ะท่าน
ใช่ครับพ่อตา ผมอยากจะเอาน้องออมมาทำเมียจริงๆนะครับ
พี่เดียว
อะไร
พี่เดียวหมายถึงอยากสร้างครอบครัวกับคุณออมนะคะ อย่าถือสาเลยนะคะท่านเจ้าสัว
แต่เล็กจนโต ผมเลี้ยงลูกโดยที่ไม่เคยบังคับจิตใจลูกเลยโดยเฉพาะเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของหนูออมคงต้องให้เจ้าตัวเขามาตัดสินใจเองนะครับคุณจุ๋ม
ก็แล้วแต่นะ ถ้านายใหญ่ขอคำปรึกษาฉันเกี่ยวกับโรงแรมของท่าน แล้วก็อย่าหาว่าฉันไม่ปาณีกันแล้วกันนะคะท่านเจ้าสัว
คุณจุ๋มขู่ผมเหรอครับ
แล้วแต่จะคิด
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคุณท่าน
เออคุณครับ
อะไรเหรอ
ที่บ้านคุณจะมีการจัดงานแต่งงานเหรอครับ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็เมื่อเช้า
พี่เดียว หยุดทำไมอ่ะ เดี๋ยวฝ่ายเจ้าสาวเขาก็รอหรอก
นั่นน่ะสิลูก
ไข่ปิ้งครับคุณแม่ ผมอยากกินไข่ปิ้ง
เดี๋ยวไม่เอาลูก ไปก่อนลูกไปก่อน
ไปแล้วพี่เดียว เดี๋ยวเจ้าสาวเขารอ
คุณไข่ปิ้งผม คุณยังไม่จ่ายตังค์เลยนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวครับคุณแม่
ไปไปไป ช้าอยู่นั่นแหละ
ฉันถูกบังคับให้แต่งงานกับครอบครัวนี้ โดยที่ฉันไม่เต็มใจ
อ้าว แล้วทำไมคุณไม่
คุณหนูคะคุณหนู คุณท่านให้มาตามค่ะ
อะไรฟ้า
เร็วๆค่ะ คุณท่านให้มาตาม
เดี๋ยวก่อน ฉันยังกินไข่ปิ้งไม่เสร็จเลย
ไม่ทันแล้วค่ะ
เดี๋ยวฉันเอาตังค์มาจ่ายนะ
ได้ครับ
อันนี้ยี่สิบ
คุณแม่ครับ แล้วถ้าน้องออมหนีออกจากบ้านไป แล้วจะทำไงดีล่ะครับ
นั่นน่ะสิ เราเตรียมพานพุ่มมาลัยมาพร้อมแล้วด้วย
หนูออมคงไม่ได้ไปไหนหรอกครับ น่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ
คุณออมเร็วๆค่ะ
น้องออมสุดสวยของพี่เดียว
คุณพ่อคะ หนูไม่แต่งนะคะ
ออม พ่อไม่อยากบังคับหนูนะลูก แต่อยากให้หนูคิดรอบคอบอีกทีหนึ่งก่อน
อ๋อ ฉันลืมบอกไปนะท่านเจ้าสัว ตอนนี้ลูกชายของนายใหญ่เขาอยากได้โรงแรมนี้ ฉันก็อยากจะช่วย แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นญาติกัน มันก็คงจะตัวใครตัวมัน นะท่านเจ้าสัว
พี่ออม พี่เดียวเขารักพี่ออมจริงๆนะ
เดี๋ยวลูก ไปรับพวงมาลัยจากน้องสิ หนูจะได้เอาแหวนมั่นให้น้อง
ครับคุณแม่ น้องออม
อ่ะพี่ออมยื่นให้พี่เดี่ยวเลย
หนูออมทำเพื่อพ่อสักครั้งเถอะลูก ท่านเจ้าสัวจะได้ไม่ต้องลำบาก
นะ ดาร์ลิ่งของพี่
ไม่
คุณหนู
ออม ออม ถ้าหนูมอบมาลัยนี้ให้กับใคร พ่อจะจัดงานแต่งงานให้ทันทีเลยลูก
ไม่
เดี๋ยวไปรับเลยลูก
ครับ อ่า อะไรกันเนี่ย
คุณหนู
งามหน้าไหมล่ะท่านเจ้าสัว มีลูกเขยเป็นคนขายไข่ปิ้ง
เอาพวงมาลัยคืนมา เมื่อกี้มันคืออุบัติเหตุ
ใช่ หนูออมเขาไม่มีทางไฟต่ำเลือกคนอย่างแกหรอกจะบอกให้
เอาคืนมา ฉันจะได้แต่งงานกับน้องออมสุดที่รักของฉัน
ไม่รู้จักเจียมตัวซะบ้างเลย
สงสัยมันจะเอาไข่ปิ้งมาเป็นสินสอดทองมันท่านเจ้าสัวละมั้ง
ไม่ต้อง คุณพ่อคะ คุณพ่อพูดเองนะคะ ว่าถ้าหนูโยนพวงมาลัยให้กับใคร คุณพ่อจะให้หนูแต่งงานกับคนนั้น
ออม นี่อย่าบอกนะว่าหนูจะ
ใช่ค่ะ หนูจะแต่งงานกับเขา
ท่านเจ้าสัวคะ เดียนจะให้เวลาหนึ่งชั่วโมงหลังจากครอบครัวเดียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหวังว่าคงจะได้รับคำอธิบายจากท่านเจ้าสัวนะคะ และไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไง วันนี้ จะต้องมีงานแต่งงานเกิดขึ้นที่นี่
อีกนิดนึงนะ จะหล่อแล้ว
ครับ
ท่านคะ
คุณหนูลงมายัง
ยังเลยค่ะท่าน
อ้าว ได้คำตอบหรือยังคะท่าน ทางออกนะมันมีแต่มีไม่มากหรอกนะ อยู่ที่ท่านจะเลือกทางไหนถ้าเลือกถูกก็ดีไปแต่ถ้าเลือกผิด Game over <laughs>
คุณพ่อคะ
สวัสดีครับ คุณจุ๋ม
คุณจิรายุ
แม่
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ไปยกมือไหว้พ่อค้าขายไข่ปิ้งทำไมคะ
นั่นน่ะสิครับคุณแม่
เขาไม่ใช่พ่อค้าขายไข่ปิ้ง
แล้วเขาเป็นใครล่ะคะคุณแม่ คุณแม่รู้จักเขาเหรอคะ
เขา คือ
คือใครล่ะครับคุณแม่
คือ ลูกชายของนายใหญ่
คุณ
ลูกชายนายใหญ่
ก็อย่างที่คุณจุ๋มรู้แหละครับ ผมต้องการโรงแรมนี้มาบริหารงาน ผมก็เลยต้องปลอมตัวมาดูลาดราวก่อน แต่ตอนนี้ผมจะเอาโรงแรมนี้มาเป็นของขวัญวันแต่งงานให้กับแฟนผมครับ
คุณพ่อ
ขอบใจนะลูก
ครับคุณพ่อ ส่วนพวกคุณทั้งสามคน
ค่ะ
ถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ พวกคุณจะ game over
พวกเราไม่ทำแล้วค่ะไม่ทำแล้วค่ะคุณยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับพวกเราสำนึกผิดแล้วครับ